ญาติโยมยังไงมาจากไหนกันล่ะ
มาจากพังงา
พังงา
ค่ะ
โอ้ มันไกลไม่ใช่ใกล้ๆนะ ยังไงล่ะถึงได้มาวันนี้
จะไปอีสานนะคะ จะไปกราบหลวงตาที่อีสาน
อืมเลยแวะก่อน สาธุ นะท่านได้สวดมนต์กับเขาไหมล่ะ
ตอนหลังๆนะคะ
อ่า <coughs> มาสวดมนต์กันตอนเช้า พังงา เขาว่าเป็นจังหวัดที่ สวยงามนี่ มีเกาะแจ่งชายหาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม มีทะเล มีปลาใหญ่ๆทั้งนั้นนะเนาะ ทางเราอยู่บนภูเขาไม่ค่อยเห็นทะเลหรอก ทางใต้เขามีทั้งภูเขามีทั้งทะเลนะ ด้วยกัน
ไม่มี
<coughs> พังงาก็ปลูกข้าวเหมือนอีสานไหม
ไม่มีอะค่ะ
ทางใต้ไม่มีไม่ได้ปลูกเนาะ
จะเป็นยางกับปาล์มค่ะ
โอ้อย่างกับปลาม ปลามในที่เขาทำคอฟฟี่เมทใช่ไหม
ต้นปาล์มเนี่ยค่ะปาล์มน้ำมันเนี่ยค่ะ
เออที่เขาทำคอฟฟี่เมทนะใช่ไหม อืม
ไม่ใช่ค่ะปาล์มปาล์มน้ำมันเนี่ยค่ะ
ปาล์มน้ำมันเนอะ
ทำน้ำมันผลิตน้ำมันขายอะค่ะ
อืม พังงา ก็อยู่ใต้ๆนู่นแหละเนาะ
ติดภูเก็ตอะค่ะ
อืมอาตมาก็เคยไป ไปวัดสายกรรมฐาน ที่ท่านสร้างอยู่ทางพังงา ทางกระบี่ หลวงปู่เนตรนะกระบี่ เราคุยกับท่านอยู่ สนทนากับท่าน <coughs> เราไปปางสักนะ
ว่า เขาเรียกเหลงสัก
แหลมสักนะ <coughs> หลวงปู่เนตร แต่ก่อนหลวงปู่เทศท่านไปอยู่หลวงปู่ประสานไปอยู่หลวงปู่พันไปอยู่ หลวงปู่สุวัตไปอยู่หลวงปู่คำพองติดโส โอ้ยไปอยู่ภาคใต้กัน ครูบาอาจารย์ลงไปทางโน้นกัน หลังจากหลวงปู่มั่น ละสังขารแล้วนะก็ กรรมฐานก็ลงไปทางภาคใต้กัน ปีสองสี่เก้าสาม สองสี่เก้าสี่เป็นต้นนะ กรรมฐานก็ไปปักหลักปักฐาน โดยเฉพาะวัดหลังศาล ภูเจ็ด ท่านอาจารย์เจ้าวาดท่านก็ไม่ค่อยสบาย นะท่านก็ป่วยเข้าออกเข้าออกโรงพยาบาล เราก็คุ้นกับท่านท่านก็เคยแวะมาเยี่ยมที่นี่มาหา ท่านก็ไปสร้างเจดีย์ หลวงปู่เทศหลวงตาที่นั่นนะเสร็จแล้วล่ะ คนไปวัดนั้นเยอะนะวัดหลังศาลนั่น
ภูสุภาค่ะ
อืม ปุวัดหลังศาลไม่ใช่ท่านอาจารย์ อะไรนะติดอยู่ที่ปากเนี่ย
จำชื่อไม่ได้
คุ้นกับท่านดีอยู่เรายังนั่งคุยสัมภาษณ์ท่านอยู่เลย เป็นพระพี่ชายของมหาสมาน เป็นพี่ชายของมหาสมาน มหาสมานที่อยู่โคโลราโด ลงมาทำบุญทางอีสานไปบุญกฐินกันแล้ว
ค่ะ
อืม บุญกฐิน ทางใต้ขึ้นมาถึงอีสานเลย จากทะเลขึ้นมาสู่ นาข้าวเลยเนาะ เออภาคใต้ก็ต้องซื้อข้าวกินแต่ไม่ได้ปลูก
ไม่มีอะค่ะ
ไม่
ว่าไม่มี
ไม่มีที่ปลูกเนาะ ทำเลไม่เหมาะ
จากจากนาเคยมีก็เป็นต้นปาล์มหมดแล้วค่ะ
มันได้เงินดีกว่านะ
ได้รายได้ดี
อ่าดีกว่านา ในภาคใต้ มี ทะเลมีอาหาร ทะเลนะภาคใต้เขาไม่อดไม่อยากหรอก ทางภาคใต้เป็นทำเล ที่คนท่องเที่ยวนะ คนท่องเที่ยวฝรั่งเขาชอบ ทะเลชอบชายหาด ทางภาคใต้เนี่ย <coughs> ของประเทศของเรา เขาเรียกว่าด้ามขวาน ขวานนี่ก็มีด้ามไว้จับไว้ถือ พวกอีสานเนี่ยพวกตัว หงอนขวานแล้วมั้งมาทางนี้ <laughs> อันนี้อีสานเนี่ยหงอนทางเป็นเป็นขวานเนอะเป็นหงอน ทางภาคใต้ก็เป็นด้ามด้ามขวานนะ ทางภาคใต้ อาหารการกินทางโน้น สะดวก ใกล้ ที่หาอยู่หากินคือทะเล นั่นเป็นที่ท่องเที่ยวของคนไปเยอะ เกาะแก่งกันเต็มไปหมด ในสารก็มีแต่นา แต่ภูเขา ไม่ได้มีเกาะแก่งอย่างนั้น ในทางภาคใต้ กรรมฐานท่านไปอยู่หลังจากหลวงปู่มั่นเข้าสู่นิพพาน หลวงปู่เทศเทศรังสี พระ พระราชนิโรธรังสีคัมภีรปัญญาจารย์ปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสี ท่านไปอยู่วัดหลังศาล เราก็ไปตามรอยครูบาอาจารย์ไปหลังศาลไป แหลมสักหลายที่ ไปพบหลวงปู่เนตร ตอนนั้นหลวงปู่สนอนาลโยหลวงปู่ประสานสุมโนยังแข็งแรง นะก็เลยไปกันทั้งคณะเลยเราก็ไปกับพระผู้ใหญ่ ไปครั้งเดียวเขียนประวัติให้สององค์หลวงปู่สนอนาลโยวัดพุทธบูชา หลวงปู่ประสานสุมโนวัดป่าหนองไคร้ นิมนต์ตัวผู้เป็นเจ้าของประวัติไปด้วย ไปชี้ตรงนั้นชี้ตรงนี้ โอ้ย เพราะท่านเคยอยู่มาก่อน เพราะท่านเคยอยู่มาก่อนท่านก็พาไปก็สนุกกันสิ แต่ผู้เคยอยู่มานาน และไม่ได้ไปนาน ก็ย่อมตื่นเต้นนะ ไปพักจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ทางนู้นแหละทางใต้ แต่ท่านก็มีลูกศิษย์อยู่ทางภาคใต้สะดวก ลงสนามบินก็มีคนมารอแล้วไปกินตรงไหนก็ฉันตรงไหนก็มีคนเตรียมไว้ให้ละ สนุกใหญ่เลยที่นี่ ไปกับหลวงปู่ประสานสุมโน หลวงปู่สนอนาลโย เพราะว่าหลวงปู่เนตรนี่พรรษา น้อยกว่าหลวงปู่สะหลวงปู่ประสานและมาเป็นนาคเข้านาคอยู่กับหลวงปู่ประสานคิดดูหลวงปู่ประสานก่อนนานขนาดไหน หลวงปู่เนตรยังมาเป็นนาคขอบวช อยู่สมัยนู่นแหละสองสี่ เก้าสี่เก้าห้านู่นแหละ เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดนี่ประมาณนู่นหลวงปู่เนตรท่านมีครอบมีครัวมาแล้วก่อน นะก็มาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทศแต่ว่าตอนมาเข้านาค มาอยู่กับหลวงปู่ประสานนี่แหละ พอท่านไปเจอกันท่านก็ เห็นลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ดีใจ หลวงปู่เนตรนั่นเนี่ย แต่วัด ที่กระบี่ที่ท่านสร้างเจดีย์เนี่ยก็เป็นวัดที่หลวงปู่จันแรม กับหลวงปู่ประสานไปอยู่ก่อนหมู่ ไปเริ่มสร้างขึ้นมาแล้วก็ไปดู ไปดูวัดต่างๆ สมัยครูบาอาจารย์เคยอยู่ เจ้าในจังหวัด ทางโน้นทางภาคใต้ ก็เป็นลูกศิษย์ ของหลวงตาที่อยู่วัดป่าบันตาดมาก่อน กลับไปท่านก็เป็นเจ้าจังหวัดที่นู่นเป็นพระของวัดป่าบันตาด ท่านเจ้าคุณเราจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละไปทางทางใต้ เราก็เคยไปครั้งแรกและครั้งเดียวนั่นแหละ ชีวิตเราก็ไม่เคยไปภาคใต้สักทีหรอก ก็เพราะเหตุว่า หลวงปู่สนอนาลโยหลวงปู่ประสานสุมโนท่านแก่ชรา ก็เลยจะเขียนประวัติให้ท่านสักเล่ม นะ เขียนประวัติมันก็ไม่คักใจเขียนเองพาท่านไปด้วย <laughs> ลากครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าไปด้วย ลากหลวงปู่หลวงตาของเราไปด้วย ทีนี้ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ท่านไปไหนก็มีคนนับถือมีคนรู้จัก ท่านรู้จักหมดแหละบ้านนั้นบ้านนี้คนนั้นมาตักบาตรคนนี้มาทำบุญจำได้หมด กุฏิท่านอยู่หลังไหนหลวงปู่สนเป็นอุปถากหลวงปู่เทศ ท่านอยู่หลังศาลอยู่กุฏิหลังนี้หลังนี้แต่ท่านไม่ไปเองเราจะรู้ได้ไงว่าหลังไหน ท่านก็ต้องไปชี้จุด นั่นแหละเป็นเหตุให้เราได้ไปภาคใต้ ได้ไปธรรมยาตรากับหลวงปู่ ประสานหลวงปู่สน <coughs> ก็ไปไม่ได้อีกนะ ที่จริงปีนี้หลวงปู่ประสานก็มีคนนิมนต์อีก เราก็ติงติงไปว่าหลวงปู่แก่แล้ว อายุเก้าสิบกว่า ใครพาไปถ้าพาหลวงปู่ไปตายต้องรับผิดชอบนะเราบอกงี้ ถ้าหลวงปู่ไปมรณภาพมันคนแก่เนาะ เออเลยเพลินเลิก ที่จริงจะพากันแห่เอาผู้เฒ่าไปเนี่ยช่วงออกพรรษาเนี่ย เออจองตั๋วเครื่องบงเครื่องบิน เราก็ติงไว้ใครพาหลวงปู่ไปต้องรับผิดชอบนะ นี่ขนาดอยู่วัดนี่ก็ยังนอกไปสองสามรอบแหละ ยังจะพาไปนั่งเครื่องบิน ใครจะต้องการให้ไปโปรดอีกโปรดแล้วมันจะได้มรรคได้ผลไหมถ้าไปอ่ะ แต่ถ้าไปแล้วไปโปรดคนจะได้เป็นอรหันต์นี่ก็ควรไป แต่ถ้าไปเที่ยวเล่นหรือไปหาญาติโยมเฉยๆ ไปนั่งคุยกันแล้วก็กลับแล้วก็ป่วยเนี่ย นั่นแหละ <coughs> นั่นเลย ล้มเลิกกัน ก็เราห่วงครูห่วงอาจารย์ มากกว่าห่วงคนอื่น ควรถนอมธาตุขันธ์ของท่าน แต่ท่านไปเที่ยวก่อนเที่ยวนั้นน่ะที่ไปกับอาตมาขนาดยังแข็งแรงอยู่ แปดสิบกว่าปีเองแปดสิบต้นๆเอง ไปก็ยังน็อกเลย นวดกัน อาตมาต้องไปนวดต้องฟื้นขึ้นมา
เดินทางยากนะคะ
ใช่
เครื่องบินก็ต้องไปขึ้นดอนเมืองจากนี่ไปอีก
อืม ใช่ นั่นแหละก็เลยติ่งไปเฉยๆแหละว่าไปแล้วต้องรับผิดชอบนะพระอุปถากใครรับผิดชอบ นะยิ่งมาในพรรษาเนี่ยหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล ก็ล่วงไปใช่ไหม หลวงปู่ดาด เนี่ยวัดสัมมานุสรณ์ ก็ล่วงไปอายุน้อยกว่าหลวงปู่ประสาน ทั้งนั้นเลย ตอนนี้ท่านก็ขึ้นมาต้นๆของพระผู้มีอายุพรรษาเยอะ พระที่ทัน หลวงปู่มั่น มีชีวิตอยู่ ตอนนี้จะมีใครไม่ใช่จะเหลือแต่หลวงปู่ประสานนั่นเหรอ ที่ทันหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ไม่มีใครแล้วมั้งที่ทัน ไม่มีแล้วล่ะ ไม่มีองค์ไหนแล้วมั้งนี่ ทั้งก็ล่วงไปหมดแล้ว ปู่ประสานเก้าสิบสี่ ทันหลวงปู่มั่นแต่ทันตอนเป็นสามเณรด้วยนะ ไม่ได้ทันตอนเป็นพระด้วย นี่จะมีองค์ไหนนะ ปู่สุธรรม สกลนครเนี่ยทันองค์หนึ่ง ชื่อหลวงปู่สุธรรมนะอยู่สกลนคร องค์นี้ไม่ใช่เกือบร้อยแล้วมั้ง อันนี้เกือบร้อยแล้วล่ะหลวงปู่สุธรรมสกลนคร จากนั้น หลวงปู่สนนรโยนี่ก็ไม่ก็ไม่ทันถึงทันก็ไม่ได้ไปหา หลวงปู่สนนี่ก็แปดสิบเก้า จะเก้าสิบปีหน้าเนี่ยแซ่ยึดแล้วเนี่ย ก็ไม่มีแล้วล่ะที่เรามองดูนี่องค์ไหน ที่ว่าทันอาจจะมีบ้างมีองค์หนึ่งอยู่ขอนแก่นนี่ อยู่ขอนแก่นอยู่แถว เมืองพลเนี่ยองค์หนึ่ง หลวงปู่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำชื่อไม่แม่น ถ้าตาม เช็คลิสต์ดูเนี่ย ผู้ที่ทันหลวงปู่มั่นนี่ก็ แทบจะไม่มีแล้วนะ ล่วงไปล่วงไป ตามกาล นี่ครูบาอาจารย์ก็น้อยลงน้อยลง คำว่าทันหลวงปู่มั่นนั้นก็คือทันหลักทันเจนทันได้เห็น ได้เห็นด้วยตาของท่านพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้ทันเห็นข้อวัดปฏิบัติ และร่องรอยของท่าน ส่วนมากพระผู้ได้ไปเข้าใกล้ชิดหรือว่าไปทันหลวงปู่มั่น ก็ส่วนมากจะได้หลักได้เกณฑ์พระหลวงปู่มั่นท่านดักจิตคนเก่ง ท่านไม่ได้สอนอย่างเราเรานี้ท่านดูจิตคนซะก่อน แล้วท่านก็สอน ไม่ใช่เทศไปเหมือนพระขึ้นธรรมะก็เทศไปเลยเทศไปใครฟังบ้างไม่ฟังบ้าง ก็เทศเอากันเทศ แต่หลวงปู่มั่นไม่ใช่อย่างนั้นดูดักจิตคน คนนี้เคยเกิดเป็นอย่างนี้อย่างนี้คนนี้เกี่ยวข้องอย่างนี้อย่างนี้คนนี้ต้องฟังอย่างนี้อย่างนี้ คนนี้พูดภาษาใต้แล้วก็พูดใต้เป็นพูดภาษาจีนแล้วก็พูดจีนเป็น พูดอังกฤษแล้วก็พูดอังกฤษเป็นคำว่าเป็นคือฤทธิ์ของท่าน ท่านก็สอนได้หมดอ่ะท่านดักจิตเพราะว่าคำพูดของคนมันปรุงมาจากจิต นั่นจะกี่ภาษาก็ช่างแต่ภาษาจิตนี้มีภาษาเดียว เหมือนเจ็บป่วยเนี่ยมันรู้สึกอันเดียวกัน ไม่ใช่ฝรั่งป่วยเป็นแบบหนึ่งฝรั่งเจ็บแขนเจ็บขามันก็เจ็บคือกัน ภาษาจิตนี้เป็นภาษาเดียวกัน ทั้งสามโลกธาตุทั้งเทวดาทั้งมนุษย์ทั้งสัตว์ ผู้เรียนรู้เรื่องจิตก็เลยเป็นปฏิสัมภิทา นิรุตติ ปฏิสัมภิทาอัตถปฏิสัมภิทา เป็นต้น ก็จะแตกฉานในความรู้ภาษาคนภาษาสัตว์หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านเก่ง ในยุคสมัยของท่านเนี่ยท่านจะสอนใครหรือบอกใครท่านพูดคำสองคำ เป็นว่าคนต้องยอม สยบจำนนในคำพูดของท่าน แค่สองสามคำเท่านั้นไม่ต้องมานั่งเทศนั่งสอนปากเปียกปากแฉะ สอนจะเป็นจะตายก็ไม่ได้ความกันหลวงปู่มั่น ท่าน เอา เนื้อความเน้นๆสั่งสอน จึงเป็นทุลภาบุคคลบุคคลผู้หาได้ยาก ที่เขายกย่องท่านไว้เป็นบุคคลสำคัญของโลก มันก็ ยังไม่พอนะ ต้องสามโลกนะพระอรหันต์นี่ไม่ใช่เพียงโลกมนุษย์เท่านั้น เทวโลกพรหมโลก ยังสำคัญในเทวโลกและพรหมโลก ไม่ใช่สำคัญแต่โลกมนุษย์นี้เท่านั้น ยิ่งองค์ศาสดาเอกของโลกคือพระพุทธเจ้า นั่นแหละยิ่งสำคัญ กว่านั่นอีกนะไม่ใช่ศาสดาเอกของโลก ทั้งสามโลกเลยนะทั้งจักรวาล ความรู้ของท่านเกินโลกมันไปถึงจักรวาลดสสหสีโลกธาตุเหมือนโลกธาตุนะ ความรู้ไปถึงเหมือนโลกธาตุนะ โลกธาตุหนึ่งก็คือโลกมนุษย์อันหนึ่งนี่แหละ เหมือนโลกธาตุก็เหมือนโลกมนุษย์เหมือนดวงดาว ดวงอาทิตย์ไม่ได้มีดวงเดียวนะพระจันทร์ก็ไม่ได้มีอันเดียวด้วย นะแต่มนุษย์มันก็ไปได้แค่เนี้ย แต่สุดท้ายพระอาทิตย์ก็จะมาเจอกันสองดวงสามดวงห้าดวงเจ็ดดวงเผาผลาญโลกใหม่ ไฟบรรลัยกันขึ้นมามันก็เป็นเกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามกาลเวลาก็เหมือนเราเกิดแก่เจ็บตายไปอย่างนี้แหละ ในพูดถึงครูบาอาจารย์ท่านผู้ชำนิชำนาญ ใครได้ทันท่านอย่างหลวงปู่มั่นเนี่ย มีกี่องค์ล่ะที่ตอนนี้ทันหลวงปู่มั่นปริทัตโต มีกี่องค์ที่เป็น สัตธิวิหาริกนะ คือหลวงปู่ พระธรรมเจดีย์จูมบันทุโลเป็นอุปชาหลวงปู่ประสานนี่องค์หนึ่ง เพราะว่าท่านเจ้าคุณธรรมเจดีย์จูมพันธุโลนี่เป็นยอดของพระอุปชา แต่ว่าได้บวชให้องค์ไหนองค์นั้นแน่ๆเลยว่างั้นเถอะ อันนี้เป็นเชื้อเป็นสายเป็นหน่อเป็นแนวมันเป็นเชื้อเชื้อ ธรรมะเนี่ยเหมือนกับคนใต้พูดภาษาใต้ เรียกว่าคอแบบใต้สำเนียงแบบใต้ก็เป็นเชื้อเชื้อแบบใต้ คอแบบอีสานพูดแบบอีสานก็เป็นเชื้อเชื้อแบบอีสาน แบบเหนือ พูดภาษาเหนือ ก็เป็นเชื้อเชื้อแบบทางเหนือ แต่ทางธรรมะเนี่ยก็เป็นเชื้อเชื้อกรรมฐาน ผู้ปฏิบัติเนี่ยมันเป็นเชื้อเชื้อมันเป็นเหล่าเหล่า มันเป็นกลุ่มคนที่เคยสร้างบุญบารมีมาด้วยกัน นั่นก็มาเกิด และได้มาอาศัยกันและกันสร้างบารมีให้บรรลุมรรคผล เข้าสู่ปรินิพพานมันเป็นเชื้อเชื้อนะ มันจึงไปรวมกับพวกยุโรปไม่ได้มาไปปฏิบัติที่ยุโรปจะบรรลุ ไปอเมริกาไปรัสเซียไปอังกฤษจะสะดวก สิ้นกิเลสยากที่สุดมันไม่อำนวยมันไม่มีเชื้อ เดี๋ยวไปเดินจงกรมนั่งสมาธิบิณฑบาตมันก็ไปกันไม่ได้แล้ว มันไม่เหมาะไม่ควรไม่เป็นสถานที่ที่ควรจะบรรลุอรรถบรรลุธรรม แม้ธรรมะจะเป็นอากาลิโกไม่จำกัดกาลก็ตามเถิด พระพุทธเจ้าเวลาจะจุติเนี่ยเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตก็ต้องมองดูว่า จะไปจุติตรงไหน มันถึงจะเป็นที่บรรลุมรรคบรรลุผลและสั่งสอนคนได้ ต้องเล็งดูซะก่อน ไม่ใช่อยู่ตรงไหนมันก็ได้มันไม่ได้ อยู่ตรงไหนมันก็ดีมันก็ไม่ได้ เพราะว่ากรรมของสัตว์แต่ละที่แต่ละคนมันก็ไปเกิดต่างกันกลุ่มพวกนั้น พวกคริสต์อิสลามมันก็ไปอยู่ทางนู้น เชื่อไปทางโน้นสอนไงก็ไม่เชื่อทางนี้ ต้องเอากลุ่มคนที่เป็นศีลสมัญญาตามีศีล ทิฏฐิสมัญญาตามีความเห็นอันเป็นสัมมาทิฏฐิถูกต้อง ไอ้กลุ่มพวกเนี้ยถึงจะเป็นผู้บรรลุมรรคบรรลุผลสั่งสอนง่ายว่าง่าย เข้าใจง่าย ลึกซึ้งง่าย ไม่ใช่ที่ไหนก็จะได้หมดไม่ได้นะถึงอากาลิโกทำไม่จำกัดกาล สันทิฏฐิโกเห็นเอง มันเห็นเอง ก็คือโดยตัวผู้นั้นเองมีศรัทธามีความเพียร ไม่จำกัดการคือจิตดวงนั้นเอง ที่จะฝึกที่จะปฏิบัติไม่ใช่ใครๆก็เป็นได้ มันเป็นไปไม่ได้นะเนี่ยหลักธรรม ถึงได้พูดว่าเออเนี่ยครูบาอาจารย์ที่ท่านหลวงปู่มั่น สำหรับที่เรารู้ๆอยู่ทราบอยู่ก็มีเพียง ที่เราได้สัมภาษณ์ได้คุยก็คือหลวงปู่ประสานสุมโน แล้วก็ตอนนี้ที่จะทราบทราบหลวงปู่สุธรรม ที่จังหวัดสกลนครอยู่ในเมืองสกลนครนั่นแหละนะ แล้วก็ยังมีอีกองค์สององค์ไม่น่าเกิน สามสี่องค์ ในประเทศไทยไม่น่าเกิน เราอาจจะยังไม่รู้ว่าท่านอยู่ตรงไหนเท่านั้น เนี่ยพูดให้ฟังนะในวันนี้หลังจังหันเสร็จแล้วก็ ต้องไปทำเมรุเผาศพให้พระ ที่ วัดพรหมวิหาร บ้านโกรกศรีดาตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมืองนะ เมื่อวานนี้ก็ไปทำแล้วก็เทปูน เมื่อคืนนี้กลับมาถึงวัดก็สามทุ่มกว่าสี่ทุ่ม วันนี้ก็เอาช่างไปก่อเตาเผาศพให้พระครูโสภิตพรหมคุณ สุพิษธรรมชีโบนะฉายาท่านธรรมชีโบ ผู้มีธรรมเป็นชีวิตนะชีวิตอยู่กับธรรม อันนี้ก็จะไปทำงานต่อเมื่อวานนี้ก็ไปช่วยกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านฝากฝังเอาไว้ท่านเจ้าคณะจังหวัด ท่าน ฝากฝังไว้ก็ไปทำ เราเป็นผู้น้อยนะ ก็ ครูบาอาจารย์ท่านฝากฝังให้ทำก็ไปทำให้สำเร็จวันนี้ก็เหมือนกันก็สั่งช่างแล้วบางพวกก็ล่วงไปแล้ว บางคนก็วิ่งไปนู่น กุมภาวาปีไปเอารางเรียกว่ารางใส่กระดูก วางรางข้างล่างไปเผาศพกระดูกจะได้ร่วงไปใส่รางจะได้เจ็บง่ายๆและสะอาดด้วย นี่ก็ไปทำวันนี้ก็ชักชวนญาติโยม อิฐเผาศพ ปูนเท เมรุเผาศพ อะไรพวกนี้แหละเหล็ก ไวเมดเหล็กราง หลายอย่างนะวันนี้ก็ก่อจะก่ออิฐ แต่มันจะก่อได้ก็ต่อเมื่อรางตัวนี้มาถึง รางว่าขนาดรางมันเท่าไหร่ อันนี้เราก็จะไปทำต้องไปพาทำเพราะว่าคนที่เขาก่อเตาเผาศพเป็นนี่เขาไม่ว่างกันมีงานกัน ไม่ว่างวันนี้เราจะพาทำเอง นะแต่เราไปพาก่อเองแล้ววันนี้ แต่ไม่ยากหรอก ไม่ยากหรอกทำได้นะทำได้ มีตัวอย่างมีอะไรให้ดูก็ทำไปตามตัวอย่างนั้นๆนะ อันนี้ก็ เล่าให้ฟังนะ จากนี้ก็รับพรนะ อันนี้วัน พุธอ่ะ พฤหัสอ่ะพุธอ่ะ พฤหัสอ่ะอันนี้มันอ๋อมันไวจัง ลืมวันลืมเวลาไปแล้ววันนี้มัน ที่เก้าเนาะอืมที่เก้า ขออนุโมทนากับลูกป้อมลีลากุลวานิชนะเห็นกฐินผาเจ็ด จะไปทอด ก็รวมๆกันไม่มีคนจองกฐิน ลูกป้อมลีลากุลวานิชนะ จองกฐินที่นี่แล้วทอดแล้ว ไปมาผาเจ็ดยังไม่มีคนจองลูกป้อมก็มีศรัทธาอยู่แล้วล่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นก็จองเป็นเจ้าภาพ เป็นประธานกฐิน ผาเจ็ดวันที่อาทิตย์ที่ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะพวกเราก็สาธุดังๆ
พ่อขอโอกาสเจ้าค่ะ เจ้าภาพเขาอยากได้ยินชื่อเจ้าค่ะเขาเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก
นะ เหรอเขาอยากได้ยิน
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
มันเขาอยากได้ยินไม่ต้องพูดหรอกให้พรแล้ว ยังมาอยากได้ยินเลยกันนักกันหนา เป็นโรคอะไรต้องให้พระพูดถึงชื่อตัวเองวันนี้ไม่พูดหรอก บอกเขาไว้อุดหูแล้วหาอะไรปิดหูไว้ทำบุญน่ะ ปิดหูปิดตา ทำบุญไม่ต้องรับพรนั่นแหละคือบุญมากบุญยุ่งกับพระนั่นบุญมันน้อย นะอ่ะรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสากรังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชตุ สามเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา วิวัจจันตุสัมมาโร โค วินาสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี หายุโก ภวะอภิวาทนาสิริสนิน วุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวะ ทันติอายุวันโน สุขัง บาลังดานันจะปยวัจจันจาอัตจริยาจยาอิทา สามานาตตาจะธัมเมสุตัทธตัทธยถาระหัง เอเตโคสังกาโลเจระทัสสานิวยายโต เอเตจาสังกานาสานามาตาปุตตการณา ละเพทะมานังปูจังวาปิตาวาปุตตการณา ยาสมาจะสังกาเอเตสมาเวคันติปันติตา ตาสมามหาตังบปนติ สังสาจะประวันติเตติอายุงวันนังยะสังจิตติงสังกังอุจจากุรีนาตัง ทยาเยนาอุราราปราปรา อามปะมาดัมประสันสันติปุญญกิริยาสุปันติตา อามปะมัตโตอุเพอาเตอาติกานาติบันติโต เดเทธัมเมจโยอัตโท โยจัตโตสัมปรายิโก อาทาภิสะมยาทีโรปันติโตติประวุจติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมบสังฆานุภาเวนะ สดาโส ทิ ภวันตุเต